นะครับ
สลัก
แกะสลัก
แกะสลัก
อ่ะนี่นะครับเช้านี้โอ้โห
อาหารจะอร่อยหน้าตาก็ต้องดีด้วย ไม่ใช่แค่เอาผักชีมาโรยแล้วก็ดี
น้ำหมูเข้าใจเข้าใจอารย
ดูอย่างคุณแม่
ความสวยงามเรามาพร้อม
ก็นี่เลยแล้วเนี่ยเราไปตั้งแต่เช้า
ความอร่อยเอาไว้ก่อน
ส้มโอก็แกะสลักแตงโมก็แกะสลักเหรอครับ
แกะสลักค่ะ
เป็นรูป
แกะในท้อง
<laughs> เป็นรูปอะไรครับ
เดี๋ยวจะพาไปดู
เป็นเป็นเกล็ดค่ะ
อาหาร
ฝั่งนะครับครัวอีกฝั่งหนึ่งทำอะไรครับเนี่ย
หุงข้าวครับ
เขาเรียกหุงข้าวอะไรครับแบบนี้
หุงข้าวแบบเช็ดน้ำ
เช็ดเราเอาผ้านี้เช็ดมัน
ใช่ครับซับน้ำออกมา
<laughs> มันทำอย่างนั้นใช่ไหม
ไม่ใช่ ย่างปลาร้าครับ
ย่างปลาร้าเพื่อ
เพื่อทำ
อันนี้นะครับเป็นย่างปลาร้า
เพื่อทำหมก หมกปลาร้าครับ
อ๋อวันนี้มีเมนูหมกปลาร้าด้วยสุดยอด่แล้วเราจะรู้ได้ไงมันไหม้หรือมันไม่ไหม้
ใช อ่าต้อง
<laughs> มืออาชีพ
โบราณเลยนะ
หุงข้าวเช็ดน้ำนะครับ
ลูกพี่เม็กๆเลย
เนี่ยผ้าเปียกหมดแล้ว <laughs> ใช้เช็ด
ใช้เช็ด
เป็นเปล่า
ต้องแบบทำขายไปเรื่อยๆ
เช็ดน้ำเป็นเปล่าครัวอีกฝั่งหนึ่งทำอะไรครับ
ล้างจาน
พี่หมูเดี๋ยวเราจะพาไป
แกะผักนะครับแกะผักล้างผักล้างอันนี้อะไรนะครับคุณต้อม
แกะผัก
หมูทอดครับ
หมูทอดนะ นะครับมีอะไรบ้าง เขาว่าลาบหมูนะครับนี่กับผักนะฮะ นี่อันนี้ลาบหมูโอ้หน้าตาใช้ได้ ต้อง capture ยังไง บางส่วนนะครับที่ยังทำงานกันอยู่นะครับพี่จอนก็ได้ออกกำลังกายนิดหน่อย
อ่า
<laughs> เป็นไงครับพอได้เหงื่อไหมฮะ
ครับได้นิดหน่อยครับอ่าได้เหงื่อแต่ไม่ได้เงิน
<laughs>
แต่ได้ความสุขนะอ่า
ได้ความสุขนะครับผม
สุขกับอันนี้หมูนะ
ครับ
อ่ากิจที่เราดิวกับพวกแม่ครัวไว้ก็ทาสีสนามตะกร้อนะครับ
อ๋อ แล้วเราอยู่ที่นี่
แล้วเรา <laughs> ครับ
<laughs> เรา
จะจัดการเรื่อง อ่าสายไม้
ครัว ครัวอ๋อคิดว่าครัว
อ่าครัวใช่ขยายครัว
ขยายครัวที่โรงเรียน
อ่าอย่างน้อยพื้นต้องเสร็จ
ครับ
นะฮะแล้วเรามาลุ้นกันว่า ผนังด้านข้างนะเราจะติดผนงผนังด้านข้างได้ไหม
ครับก็หลังจากทาสีเสร็จเดี๋ยวให้เขาไปปีนตอกกันนะครับ
นะเรา อ่าใช่ใช่ใช่
<laughs> ข้างนอกใช่ไหมครับ
อ่า
แผนเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่จอน
ใช่ใช่ครับอ่าลุ้นกันนะครับวันนี้ว่างานเราจะ
เราต้องทานก่อนครับ
อ่าคืบหน้าไปได้แค่ไหนนะครับอ่า ขอกำลังใจให้หมูน้อยๆด้วยครับ
ก็ถ้าไม่เสร็จเดี๋ยวพี่จอนอยู่ต่อนะครับพี่จอนบอกแล้ว
เอออ่า
<laughs> กับ
ครับเป็นวันที่สองนะครับที่เรา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ตื่นแต่เช้าเหมือนเดิมตีห้านะครับ วันนี้มีอะไรบ้างเราไปดูกัน เราบอกเลยว่าไม่แพ้วันแรกนะครับ ไม่ต้องซูมขนาดนี้ก็ได้อะ เมนูแรกเลย
มินมินหม้อติดมินหม้อติด
ว้าไม่มีหรอก เนี่ย อันนี้นะครับ หมูทอดที่หมัก ด้วย การหมักข้ามคืน จะอบกรอบหอมแค่ไหนต้องลองดู แล้วก็นี่เลยนะครับ
อะไรครับอันนี้
อาหารอีสานที่ เราเขาบอกเลยว่า อยู่ที่ไหนก็ต้องมีลาบ จะได้มีโชคมีลาภนะครับ
อ๋อนี่
สดที่แกะสลัก ด้วยความละเมียดละไม ดูนะครับ สีนี่โหดีมาก แล้วก็มีแตงโมกินแต่ละเหนียวนะครับ แล้วเราก็จะเหลือพระเอกอีกอย่างหนึ่งก็คือกะหล่ำทอดน้ำปลาโดยคุณอดิศรนะครับ
คุณอดิส
กำลังเข้าครัวอยู่
มีอารมณ์แล้ว
บอกว่าถ้าสมมติว่าไม่มีอารมณ์เนี่ยก็จะไม่ทำก็เลยเมื่อเช้าบิวอารมณ์ไปแล้วรอบนึง
นี่นะครับเชฟอดิศรนะครับ เชฟณเดชน์ลงมือเองนะครับ เมนูนี้ <laughs> เมนูนี้เรียกว่าอะไรครับพี่
กะหล่ำปีทอดน้ำปลาสูตร original
สูตร original ทอดน้ำปลาแล้วใส่น้ำปลา
ใช่ไม่ใส่น้ำมันใส่น้ำมันน้อยมาก
นะครับเคล็ดลับความอร่อยอยู่ที่นี่นะครับ
มันต้องมีร่องรอยของความไหม้นะถ้าไม่ไม่ไหม้เนี่ยมันไม่ใช่สูตร original เนาะ
สูตร original ต้องไหม้นะครับ
มันต้องมีใบมันต้องมีใบที่แบบมีลักษณะว่า แบบแต่ว่าหมดอารมณ์ก็เลิกเลยนะ ฝีมือ
ใช้ inner ในการนี่กระทะแรกนะครับ
สุดสุดชอบพริก
เชฟเชฟเชฟ
ชอบปิดค่ะ
ต้องใช้อารมณ์ในการผัดนะครับต้องขยี้เข้าไปครับดูจังหวะการขยี้
ขยี้ ขยี้ไม่รู้โกรธใครมา
ไม่ตอนที่ผัดเนี่ยตอนแรกมันเขาบอกว่ากะหรี่น้ำกะหล่ำปีน้ำปลาเนี่ยมันเริ่มต้นจากว่า ไม่มีอะไรจะกินก่อนเหลือแต่กะหล่ำปี
โอ๊ยเราไม่กินแล้วตอนนี้
<laughs> ก็เลยคิดค้นกัน
พอได้สูตรก็เลยกลายเป็น ตอนนี้มันแต่มันก็ฟิวชั่นไปเยอะแล้วอะตอนเนี้ยที่น้องเห็นไปกินตามร้านเนี่ยมันไม่ใช่แล้ว
ภัตตาคารแล้ว
อ๋อ original ต้องแบบนี้
ลองถ้ามีโอกาสใครผ่านไปนะลองไปร้านเนี่ยที่ตรงพัทยาที่ร้านสุดทางรักอ่ะเขายัง
อ๋อ
คือสุดทางรักตรงอ่าวอุดมนะ เขาที่ก็เริ่มผัดแบบ original
ยังผัดแบบนี้อยู่นะครับวิชานี้
มันต้องมี story นะน้องของที่ไม้ไปของอาหารแต่ละอย่างไม่ใช่เรานึกอยากทำ
<laughs>
แล้วทำไม
มีผักบางใบที่มันเสียสละนะเพราะวันนั้นเข้าใจว่าน้ำมันก็คงไม่มีอ่ะ มันไม่เหลืออะไรแล้ว
หมดทุกอย่าง
เลยเป็นเรื่องไป
ทำไมกำลังใจเยอะขนาด
ตำนานค่ะ
story
เราแล้วตำนานนี่ต้องใส่เสื้อแขนยาวอย่างเงี้ยก็ป้อง
ไม่ใช่เพราะนี่ยังไงเริ่ม
มันต้องมาใส่ตอนท่าจบนะ
อันนี้คือน้ำปลาใช่ไหมครับ
น้ำปลาผสมกับอะไรบางอย่างที่บอกไม่ได้
เฮ้ยเป็นสูตรจากทางร้าน ใน
ใส่ขอบกระทะหรือเปล่า
เฮ้ยใส่ของท้ายมันมันมัน
ปีปีเสร็จแล้วด้วยนะครับนี่เราถ่ายคลิปประมาณสามนาทีเสร็จแล้ว กะหล่ำปี
คนเตรียมเตรียมหนึ่งชั่วโมงค่ะ
ไม่อันนี้มันแค่ส่วนเดียวมันต้อง ยังไง
เป็นไงครับ
โอ้ยได้กลิ่นไหมคะไหม
ต้องได้กลิ่นครับ
เริ่มเริ่มจากกลิ่นก่อนนะอย่าเพิ่ง
เราควรได้กลิ่นนะครับวันนี้
ไม่อยู่
อ๋อดูดูดูแล้วกุ้งแห้งลง
เห็นไหมครับกรรมวิธีฮะกรรมวิธี หอมหอม มันหอมด้วยซอสสุดท้ายนี่แหละผมว่า
ซอสสุดท้ายใส่หน่อยเดียวเอง
น้ำปลาไง
แต่ก็กลิ่นดี
ก็ผงนัวค่ะ
<laughs> ผงชูรสไง
อ๋อเคล็ดลับที่ว่า
ผงชูรสไง หมดกระสอบ
ดูหมกปลาร้าที่ครูบาให้แล้วเป็นอย่างนี้
หมกปลาร้า อันนี้คือปลาร้าที่
ใช่
<laughs> แค่นี้เหรอเสร็จ
น้ำจิ้มแจ่ว
แจ๋ว
แจ๋ว
ทำไมมันน้ำจิ้มรสดูมันเหมือนซีฟู้ดจัง แน่เลือกใบที่สวยที่สุดนะฮะ ทิ้ง <laughs> เลือกใบดีมาใส่ ใบเสียมาใส่ โอเคว้าวยังว้าว